เออ ก็เขาสอน
หนูก็หนูก็
เขาสอนมาอย่างนั้น
เรียนมาเยอะค่ะใช่ค่ะ
เออ อ่ะ เลี้ยวไป เหยียบคลัตช์หน่อย แล้วก็เลี้ยวค่ะ เหยียบคลัตช์แล้ว เออ แล้วก็เลี้ยวค่ะ รู้ไหม คุณกุหลาบจะมีปัญหาตรงไหน ตรงที่นะ ขับรถมาเยอะแล้วนี่แหละ แล้วไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวเวลาครูบอกให้ทำอะไรจะไม่ทำ จะทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาตลอด อย่างเช่นเมื่อกี้ครูบอกให้เหยียบคลัตช์ค่ะไม่เหยียบ
อ๋อ
เหยียบอยู่ค่ะครู เหยียบแบบไหน ไอเหยียบนิดนึง เหมือนใครวะ เหมือนคุณลุงน่ะ ครูบอกเหยียบคลัตช์สิ
ค่ะ
เหยียบเหยียบคลัตช์ค่ะ เหยียบคลัตช์ เหยียบแล้วค่ะครู เหยียบยังไง เหยียบนิดนึง
มันมันจะยากอยู่ครูเพราะว่ามันชินไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ เมื่อกี้ตอนเลี้ยวครูทำครูเห็นทำท่าเหมือนเลี้ยวไม่ทันแล้วทำไมไม่เหยียบคลัตช์
ค่ะ
ครูบอกได้เลยนะว่าออกถนนใหญ่ยังไงก็ชนอย่างงี้เนี่ย เออ ออกถนนใหญ่ชนนะ เพราะรถเราไม่ชะลออ่ะ รถเรามันวิ่งอย่างเดียวรู้ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ เหยียบ ครูบอกเหยียบคลัตช์ก็เหยียบไปสุดค่ะ มันจะได้ตัดกำลังเครื่องยนต์ออกไป แล้วนี่อะไรวิ่งไหลไปเรื่อยเลย แต่ไม่มีการชะลอ เหยียบคลัตช์สุด เหยียบคลัตช์สุดแล้ว เออ แต่เบรกชะลอ ดู เออ ซ้ายไม่มีหรอกอ่ะไปเลี้ยวขวา หมุน หมุนไป หมุนอีกค่ะ หมุนอีก นี่ขวาห่างขนาดนั้นไม่ชนค่ะ พอ พอหน้ารถเนี่ยเริ่มเลี้ยวได้แล้วนะคะ ให้จับไว้ อ่ะ ปล่อยมือหลวมๆค่ะ ปล่อย เออ ค่อยๆทยอยคืน จ้า อืม ไอ้ตรง ปรับรถให้ตรงทาง เออ แล้วก็คอยเหยียบคลัตช์ไว้เวลาเลี้ยวนะ เน้นเลี้ยวตรงเลี้ยวช้า เรามือใหม่ มันเลี้ยวไวๆสเปะสปะ โอ้ย คุณกุหลาบออกมา ออกมาถนนออกมาจากซอยโน้นกว้างมากเลย เลี้ยวมาโผล่ที่เลนขวาค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ อันนี้คือเราเราต้องมารู้ก่อนนะ ว่าทำไมทำไมคุณกุหลาบถึงจ้างครูเพ็ญมาสอนนะคะ ตอนนี้ครูอยู่ที่ปาจีนนะคะ ปาจีนอำเภอศรีมหาโพธิ์ เมื่อก่อนครูเรียกศรีมหาโพธิ์มาครั้งแรก ไม่ครูไม่ได้สนใจว่ามันอ่านว่าโพหรือโพธิ์ แต่ครูไม่รู้จัก
ศรีมหาโพธิ์ค่ะหนูเรียน
เออศรีมหาโพธิ์ครูไม่รู้จักนะไอ้อำเภอเนี่ย จริงไม่รู้จักแล้วนี่ครูครูมาสอนใช่ไหม
อ๋อ
แล้วมันมันเป็นตัวหนังสือครูอ่านคร่าวๆเนาะศรีมหาโพธิ์ แต่จริงๆว่าศรีมหาโพธิ์นะคะ อันนี้ครั้งที่สองนะคะ เมื่อก่อนนี่มาสอนพี่จำหลัดพี่จำหลัดยังเป็นเลยนะ อายุห้าสิบแปดนี่ดูสิ มันกว้างขนาดนี้ <laughs> คุณกุหลาบเลี้ยวโผล่มาเลนขวา <laughs> เออ แต่นี่คือสาเหตุไง
ตรงหรือว่าเลี้ยววนก่อน
เลี้ยวอีกเลี้ยวเลี้ยวให้ครูก่อนโอ้ออกไปไม่ได้ค่ะ ครูบอกเลย เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนนะคะ ว่าเลี้ยวยังไงทีนี้ครูจะบอกว่าปัญหาของคุณกุหลาบนะคะ
ค่ะ
ก็คือ เอ่อ
ไปไปเลี้ยวขวาก่อนนะคะ
เออ เลี้ยวครูไม่รู้ว่าเลี้ยวไหน <laughs> คุณกุหลาบต้องเลี้ยวไปเองค่ะ เออ เอ่อ เลี้ยวไม่เป็นนะคะ คุณกุหลาบเลี้ยวไม่เป็น ออกถนนไม่ได้ เออ อ่ะ เหยียบคลัตช์ค่ะ อย่าปล่อยคลัตช์ค่ะ อย่าปล่อยคลัตช์เลี้ยวนะ เวลาเนี่ย ดูคลิปครูที่เขาเลี้ยวกันแล้วตรงน่ะ ก็คือเวลาเลี้ยวนะเหยียบคลัตช์ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ปล่อยค่อยแล้วค่อยปล่อยคลัตช์อย่าคืนไว้ค่ะ จับไว้นี่รถเบียดนี่ เออ เอาคืน เวลาเลี้ยวนะคะ ให้เข้าเลนซ้ายเสมอ ไม่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หัดเลี้ยวให้ตรงทางในหมู่บ้านนี้ก็เลี้ยวตรงทางได้ มันก็มีสองเลนเหมือนกัน อยู่ในหมู่บ้านเลี้ยวตรงนะคะออกถนนก็ถึงจะเลี้ยวตรงถ้าอยู่ในหมู่บ้านเลี้ยวไม่ตรงออกถนนมันก็ไม่ตรงอยู่ดีค่ะ ไปสุดกำแพงนั้นมันเลี้ยวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะทางตันค่ะ
ไม่ได้ ต้องเข้าซอยเล็ก
ค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าคุณกุหลาบมีรถเกียร์ออโต้ก็จะง่ายกว่านี้ <laughs> อันนี้มีรถเกียร์ธรรมดาแล้วคันเบลเลอร์เบล่าเข้าออกบ้านก็ยากอันนี้รถครูจอด นี่เห็นไหมครูต้องจอดในซอยนะคะ อ๋อมันมีซอยกว้าง
ค่ะ
ให้เลี้ยวอยู่
ค่ะ
อ่ะเหยียบคลัตช์สักหน่อยนะคะเหยียบคลัตช์สุดก่อนเวลานั่นแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปให้ถึงปากซอย เอออ่ะถึงแล้วปากซอยเลี้ยวค่ะหมุน หมุนดีๆค่ะหมุนดีๆอันนั้นเรียกขยับหมุนดีๆค่ะหมุนดีๆเออหมุนกว้างๆนี่แล้วนี่ครูให้ปรับเบาะออกมาแล้วนะเนี่ยเอาคืนคืนจ้ะค่อยๆหมุนดีๆแล้วหมุนหมุนค่ะเออดูวิธีจับเห็นไหมนี่
อ๋อ
คืนหมุนค่ะหมุนเออแล้วไม่ทันก็เหยียบคลัตช์นะคะไม่ใช่ปล่อยให้รถวิ่งไปแล้วก็ปล่อยให้มันไม่ทันเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกเราจะไปสุดเลยเหรอ
ไปสุดค่ะ
อ่าไปก็ชะลอบ้างนะ เออหัดเหยียบคลัตช์สุดหัดแต่เบรกบ่อยๆค่ะไม่ใช่ปล่อยคือส่วนใหญ่เลยนะถ้าหัดขับเองหรือไปเรียนที่อื่นมานะจะปล่อยคลัตช์ให้รถวิ่งอย่างเดียวถึงปล่อยคลัตช์น้อยๆถึงเลี้ยงคลัตช์ก็จริงแต่จะไม่ชะลอปล่อยคลัตช์ให้รถวิ่งน้อยวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหลไปเรื่อยเดี๋ยวเวลามีอะไรจะเบรกไม่ทันนะคะ อืม ไปเลี้ยวมาค่ะพอรถถึงค่ะเลี้ยวเลี้ยวค่ะเลี้ยวแล้ว เลี้ยวมาเลี้ยวก่อนนะคะอย่าเพิ่งปล่อยคลัตช์เลี้ยวเออให้รู้ว่าเลี้ยวได้แล้วเออพอนี่อย่างเงี้ยเลี้ยวได้แล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดออกมาดูเหมือนไม่พ้นคันสีขาวแล้วเราค่อยหมุนเพิ่มนี่พ้นเห็นไหมคะถ้าเราหมุนนี่เลี้ยวมากก็ไปเบียดบ้านเขานะคะคืนคืนแล้วหมุนเหยียบคลัตช์ค่ะเหยียบคลัตช์จะเคลียร์แบบนั้น ดูดูหมุนไม่ทันหมุนไม่ทัน ถ้านะรู้สึกว่าตัวเองคืนไม่ทันให้เหยียบคลัตช์ลงนะคะไม่ใช่ยังปล่อยให้รถวิ่งแล้วฉันก็พยายามคืนให้ทันเพราะอันนั้นนั่นแหละค่ะที่ไปไหนไม่ได้ อย่าพยายาม ก็คือเรารู้แล้วเราคืนไม่ทันให้เหยียบคลัตช์ไว้ค่ะแล้วเวลาเปลี่ยนวิธีหมุนใหม่ครูกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาทีแรกนี้หน้าอกติดพวงมาลัยมากกว่านี้ไงนี่จะค่อยหงายท้องมาแล้วนะครูให้เถิบออกมาอีกแล้วนะครูให้เถิบออกมาแล้วนะเนี่ยทีแรกติดพวงมาลัยมากกว่านี้แล้วหมุนพวงมาลัยยังไง
หมุน
นั่นแหละมันถึงได้เป็นอีท่าเนี้ยไอ้สอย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 นะคะเออเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก่อน แล้วนะคะถ้าคิดว่าจะเอาตัวติด อ่าเดี๋ยวก่อนคุณกุหลาบ สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเออมีหลายคนชอบมาบอกว่าเนี่ยสูงร้อยห้าสิบขับรถไม่ได้ผมไม่ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกันครูก็สูงร้อยห้าสิบนะคะ แล้วน้ำหนักตัวก็ไม่เกี่ยว นักเรียนครูอะ สูงร้อยสี่สิบกว่าก็ยังขับได้นะคะ อ่ะเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวค่ะเลี้ยว อ๋อเดี๋ยวครูจะดูนะคะ คือต้องตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเรียนนะคะ ครูต้องดูว่าคุณกุหลาบเนี่ยมีข้อเสียตรงไหน อะไรที่ครูต้องแก้ทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมถึงขับไม่ได้ มีสาเหตุจากอะไรไปไหนอู้ยถนนกว้างเห็นไหมจะไปเลนขวาอีกแล้วขึ้น อันนี้ครูครูกำลังนั่งดูอยู่นะคะ ตอนนี้ทำไมครูยังไม่สอนไม่สอนนะคะ ครูต้องบอกก่อนว่าเรามียังมีข้อเสียตรงไหนครูนั่งดูอยู่ว่ามีข้อเสียตรงไหน คือไอ้ที่ทำผิดเนี่ยทำผิดจากการที่ว่าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเจอครูหรือว่าปกติอะทำแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าปกติทำแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยครูจะได้รู้ว่าอ๋อมันผิดตรงนี้มันต้องเปลี่ยนต้องอะไรตรงไหนนะคะ ต้องแก้ตรงไหน
เนี่ย
เออเพิ่งรู้ <laughs> นี่ครูให้จอดนะคะ ครูขับมาตรงนี้แล้วครูให้จอดครูกำลังจะให้ดูอะไร อันนี้เป็นความรู้หนึ่งนะคะสำหรับมือใหม่ที่ไปมีใบขับขี่มาแล้วไปเรียนมาแล้วมีใบขับขี่แล้วนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆนะครูว่า นักเรียนเนี่ยทุกคนจะต้องรู้เรื่องอุปกรณ์ในรถอย่างครูบอกแล้วหลายครั้งเลย อุปกรณ์ในรถนะคะ ที่มันสำคัญนะคะ เบรกคลัตช์คันเร่งพวงมาลัยเกียร์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเบรกมือ อันเนี้ยเบรกมือดึงอยู่นะคะ ดึงแล้วนะ เมื่อกี้เนี้ยบังเอิญว่าครูก็เป็นช่วงที่ครูพักคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะครูให้จอดแล้วก็ดึงเบรกมือ วิธีการดึงเบรกมือผิดนะคะซึ่ง คุณกุหลาบเนี่ยดึงเบรกมือไม่เป็นยังดึงไม่เป็นแล้วก็ดึงผิดด้วยนะคะทีนี้ ครูจะให้ดูก่อนนี่เบรก <laughs> เลย นี่เบรกมือดึงอยู่อ้าวน้อยใส่เกียร์หนึ่งให้ครูซิแล้ว ทำให้เพื่อนดูหน่อย เออ เพื่อนหลายๆคนจะได้รู้อ่ะแล้วลองนะ ปล่อยคลัตช์นะคะปล่อยคลัตช์แล้วปล่อยเบรกด้วยนะคะไม่ต้องเหยียบเบรกไว้ทำไมรถยังวิ่งอยู่เลยนี่รถวิ่งได้นะคะ อ่ะพอเหยียบคลัตช์สุด เออจะว่างนะคะทีนี้ไหนเอาเบรกมือลงให้ครูดูเหยียบเบรกไว้ด้วยนะคะ เหยียบเบรกไว้เพราะเบรกมือมันใช้งานไม่ได้อยู่ตอนเนี้ยเอาเบรกเอาเบรกมือลงอ่ะ แล้วดึงใหม่ดึงแบบเมื่อกี้นี้ที่เมื่อกี้ที่ดึง เออนี่แหละค่ะ ทีนี้เราเข้าใจว่าอะไรเราเข้าใจว่าอันนี้เป็นเอาไว้เป็นความรู้ให้เพื่อนนะเออเพราะว่าหลายคนเลยเนี่ยครูสอนเนี่ยก็คือครูก็สอนนี่แหละแต่ก็
ค่ะค่ะ
ครูถึงเนี่ยดูคลิปของครูเพ็ญให้ดูหลายๆคลิปเพราะแต่ละคนเขามีข้อดีข้อเสียต่างกันไป เออหลายคนดูดูคลิปของครูเพ็ญแล้วดึงเบรกมือเป็นตั้งแต่ครูยังไม่มาเลยกลัวโดนครูว่า เออทีนี้ครูจะถามว่าทำไมถึงดึงเบรกมือแบบเมื่อกี้เนี่ย เข้าใจว่าอะไรการดึงเบรกมือดึงแบบไหน
ดึงขึ้นเฉยๆค่ะ
ดึงขึ้นเฉยๆให้มันดังแก๊ก ใช่ไหม
ค่ะ
เอาให้แค่ว่าให้มันดังแก๊กใช่ไหมนี่นี่คือความคิดของเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หลายคนคิดแบบนี้เพราะมีหลายคนมาพูดกับครูบอกว่าอ๋อดึงไอ้นักเรียนครูนี่แหละที่ครูไปสอนนี่แหละหลายคนพอดึงเสร็จเขาบอกเอ้ามันก็ดึงขึ้นมาให้มันดังแก๊กไงครู <laughs> ไม่ใช่นะนี่เป็นอีกความรู้หนึ่งที่สำคัญนะเพราะการดึงเบรกมือนี่รถเกียร์ธรรมดานะอันนี้เป็นกระบะนะคะ กระบะเกียร์ธรรมดาครูจะบอกเลยนะว่าในคลิปข่าวนะในในคลิปข่าวนะคะ ที่เขาออกอ่ะ รถไหลไปตกคลองมั่งรถโผล่ไปอยู่กลางถนนไม่มีคนขับอ่ะรถไหลไปอยู่กลางถนนเออดึงเบรกมือแล้วไม่จริงนี่ไงดึงเบรกมือแล้ว <laughs> ดึงแล้วทำไมรถยังวิ่งได้อยู่ เป็นเพราะว่าเราดึงเบรกมือผิดนะคะ มันเท่ากับไม่ได้ดึงเลยค่ะ การดึงเบรกมือที่ถูกต้องครูจะดึงให้ดูก่อนทำไมเอาลงง่ายๆจังเลย เออ มันต้องเอาลงยากๆนะคะ เบรกมือเนี่ยแล้วอย่าไปกลัวบางคนบอกทำไมดึงแค่นี้ อืมดึงดึงแน่นมากแล้วมันเอาลงยากค่ะครู <laughs> จะไปคิดแบบนั้น
เออใช่ค่ะมันดึงยากค่ะ
อ๋อ อ๋อดึงยากแล้วเอาลงยากค่ะครู เอ้า แล้วถ้าเอาลงง่ายแล้วมันไม่ปลอดภัยเราจะดึงเพื่อ
อืม
เออ จริงๆ ลองคิดใหม่ นี่เราก็ไม่รู้ไง จริงไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ครูสอนจริงๆนะ เวลาที่ครูสอนขับรถนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรรู้อันดับแรกคืออุปกรณ์ในรถมันใช้ยังไง มันมีความสำคัญอะไร แล้วเบรกมือเนี่ยครูให้ความสำคัญมากเลยนะ จริง ถ้าดึงเบรกมือ สมมติครูนั่งอยู่แล้วดึงเบรกมือให้ครูไม่ถูกครูบอกดึงใหม่ <laughs> ต้องดึงให้ครูใหม่ จนกว่าจะ คือจนกว่าจะจำได้ว่าครูสอนอะไรไป นี่เบรกมือเขาดึงงี้ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ให้มันแน่นเลยค่ะ ไม่ใช่ดังแก๊กๆนะคะ ไม่ใช่ดังแก๊กเดียวหรืออะไรเนี้ย แค่ให้มันมีเสียงแก๊กๆหรือดึงขึ้นก็พอไม่ใช่ มันต้องดึงให้แน่นนะคะ แล้วเอาลาเอาลงยกขึ้นค่ะ กดปุ่ม แล้วก็เอาลง มันแน่นหน่อยก็เป็นที่ว่าเบรกมือเรามันดึงยากดึงง่าย รถบางคันดึงง่ายมันดึงเบรกมือรถครูสิดึงง่าย เออ
อ๋อ
ก็มันเก่ามันใหม่อะไรก็มีส่วนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ดึงแล้วมันต้องแน่นดึงแล้วมันต้องสุดค่ะ มันถึงจะปลอดภัยนะ รถมันถึงจะไม่ไหลไม่วิ่งนะคะ อ้าว ดึงเบรกมือใหม่ ดึงให้สุด ดึงไป ดึงให้แน่น เออ ดึงให้มันแบบไม่ขึ้นแล้วค่ะ พอ
อ๋อ
ให้มันแน่นนี่คือไม่ขึ้นแล้ว
อันนี้แน่น
เออ มันจะได้ไม่ไหลไปไหน
แน่นเลย
คนเข็นก็ไม่ไปค่ะ แล้วคนเข็นไม่ไปเนี่ยแสดงว่ามันก็วิ่งไปเองไม่ได้ อืม มันจะได้ไม่ไหลไปกลางถนนอย่างเงี้ยนะคะ คุณกุหลาบเขาอยู่แต่ในหมู่บ้านเห็นไหม แล้วมันเป็นพื้นที่เรียบ เป็นพื้นที่ราบ แล้ววันหนึ่งอ่ะเกิดขับออกถนนใหญ่เป็น ไปจอดตรงนั้นตรงนี้เกิดมันเป็นเนิน <laughs> ปอไปจอดข้างถนนก็มีนะ จอดข้างถนน แล้วลงไปซื้อของข้างทางที่ไหนได้หันมาขี่รถหาย นู่นไปอยู่กลางถนนล่ะ อุ้ยอันนี้บ่อยนะ เจอข่าวบ่อยมากเลยนะคะ มันไปเอง
ค่ะ
<laughs> ดึงแล้วค่ะ แล้วก็นะ เวลาใครถามบอกดึงแล้วค่ะ มันไปเองสงสัยรถไม่ดีรถเสียรถพัง เบรกมือใช้งานไม่ได้ จริงๆไม่ใช่ เรานี่แหละ ดึงผิด อ่ะเอาลง เออ
อืม
แล้วเวลาดึงไหมดึงให้แน่นแล้วค่ะ ดึงอืดเออ ดึงขึ้นมาให้มันแน่นๆนั่นแหละมันถึงจะไม่วิ่งนะคะ ยิ่งแน่นยิ่งดีค่ะ แต่ไม่ต้องแน่นแน่นแน่นมากๆแน่นเกินแน่นเกินเอาลงไม่ได้ <laughs> เอาให้มันแน่นสุดพอดีนะคะอ้าวเอาลง เออนั่นแหละให้มันยากๆหน่อย
อ๋อจะเอาลงยาก
เอาจ้าเอาลงยากแปลว่ามันแน่นค่ะ <laughs> นี่ที่คุณกุหลาบทำนะ <laughs> อ่ะแก๊กเดียวด้วยนะคุณได้ยินแล้วเอาลงอย่างนี้ โอ้ง่ายมากเลย มันหลวมไม่รู้สึกว่ามันหลวมมั้งเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ฮะ เบรกมือมันหลวมหลวมหน่อย
ไม่มีความรู้
ไม่รู้ <laughs> รู้ว่าเอาเออเอาขึ้นง่ายลงง่ายดี
ค่ะ
เอาบางทีอะไรที่มันแบบทำแล้วมันง่ายๆมันก็ไม่ใช่แต่อันนี้นี่ไงทำไมคุณกุหลาบถึงต้องจ้างครูเพ็ญมาเห็นไหมถ้าเกิดเขารู้เขาเป็นเขาคงไม่จ้างครูมาหรอกค่ะค่าเรียนก็ไม่ใช่สองสามพันนะคะเออแต่ก็ดีแล้วที่จ้างครูมาครูว่านะคุณคุณกุหลาบคิดไหมว่าไอ้แค่เรื่องเบรกมือเรายังไม่รู้แล้วถามว่าเฮ้ยเราจะออกถนนใหญ่ออกไปยังไงเนี่ย
ค่ะ
ให้เรารอดเนี่ยให้เรารอดมีชีวิตกลับมาบ้านได้เนี่ย ครูว่ายากกว่า ครูว่ายากกว่าการดึงเบรกมือว่าไหม
ใช่ค่ะ
เนาะแต่อันนี้ก็คือหนึ่งเหตุผลที่คุณกุหลาบจ้างครูเพ็ญมานะคะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าการขับรถของเขาแบบไม่รู้อะไรเลยถึงเขาไปเรียนมาแล้วมีใบขับขี่แล้วนะเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะไม่รู้อะไรเลยซึ่ง เขาออกไปเขาก็กลัวแหละกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปทำอะไรให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไหมตัวเองจะเดือดร้อนไหมพอออกถนนใหญ่ไปแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็เลยจ้างครูเพ็ญมาแต่จ้างครูเพ็ญมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าครูเพ็ญจะสอนออกถนนใหญ่เลยได้นะคะต้องมีพื้นฐานก่อนเนาะมีพื้นฐานดีๆก่อน ให้เหมือนเพื่อนนะ คนอื่นๆที่ครูสอนไปเขามีพื้นฐานดีเดี๋ยวเขาก็ออกถนนใหญ่ได้นะคะแล้วเราจะปลอดภัยด้วย อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปหัดเดี๋ยวครูเดี๋ยวเอ่ออ่ะดึงเบรกมือใหม่แล้วไป เดี๋ยวครูจะให้คุณกุหลาบพาครูไปที่นิคมสามศูนย์สี่นะคะ ไปหัดขับรถร่วมกับคนอื่นเพราะว่าที่ผ่านมานี่คุณกุหลาบก็อยู่แต่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ มีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนอยู่ห่างๆเลยค่ะก็ไม่ค่อยได้ขับเจอเจออะไรมากมายนะคะไม่ได้ค่อยได้ใช้ทักษะการขับรู้แค่ว่าเออขับให้ให้มันชินให้มันชินกับรถแค่นั้นเองแล้วก็ใส่แค่เกียร์หนึ่งเออเกียร์หนึ่งเกียร์เดียวลากไปเรื่อยเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะคะ ทีนี้ ก็ดีตรงที่ว่า หัดขับในที่แคบแล้วก็เลี้ยงคลัตช์เป็น อ่าบางคนใส่เกียร์เป็น อย่างเช่นอ่า ล่าสุดคุณสร้อยใส่เกียร์สวยเออคุณสร้อยใส่เกียร์เก่ง <laughs> แต่อย่างอื่นไม่ได้อย่างอย่างคุณกุหลาบนี่น่าจะเป็นเลี้ยงคลัตช์ได้นะคะก็เลี้ยงคลัตช์เป็นอยู่นะที่ครูเห็นเนี่ยเลี้ยงคลัตช์เป็นอย่างเกียร์นี่ก็ใส่แค่เกียร์เดียวครูยังไม่เห็นนะคะว่าเกียร์อื่นเป็นยังไงใส่เกียร์อื่นแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปนิคมกันเนี่ยทางถ้ามันไกลหน่อยมันวิ่งได้อะไรเงี้ยมันจะได้ฝึกเปลี่ยนเกียร์ไปด้วยนะคะแล้วก็ฝึกเลี้ยวฝึกร่วมอยู่ร่วมกับคนอื่นเพราะมันต้องมีรถในนิคมเนี่ยมีรถแต่ ครูเดี๋ยวครูไปดูสภาพก่อนว่าเขาวิ่งไววิ่งช้าเขาขับเป็นยังไง นิคมบางที่นะคะอย่างชลบุรีเนี่ยนิคมอมตะโอ้โหขับรถเร็วมากเลย ขับรถก็ไม่ค่อยดีด้วยเออถนนก็ขับยากเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ในนี้คือนิคมสามศูนย์สี่นะคะถ้าอยู่ในนิคมได้แปลว่าออกถนนใหญ่ได้ในนี้รถยังวิ่งกันไวเป็นบางคันเป็นบางคันส่วนใหญ่มีรถเรามาฝึกนะคะฝึกเพราะว่าถนนในนิคมส่วนมากจะเป็นถนนสี่เลน แล้วก็มาฝึกออกตัวฝึกข้ามแยกนะคะฝึกเลี้ยวฝึกข้ามทางฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกพื้นฐานการขับ ว่าพื้นฐานการขับบนถนนเนี่ยมันเขาขับกันยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยออกถนนใหญ่อยู่ในนี้เป็นอยู่ในนี้คล่องอยู่ในนี้ได้ มันก็ออกถนนใหญ่ได้ไม่ต้องครูไม่ต้องพาไปก็ไปได้นะคะเพราะอันนี้มันก็คือถนนค่ะ แต่ในนิคมมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาขับกันไม่ไวเท่าไหร่รถมันจะมีเยอะเป็นบางช่วง ฝึกอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเลยทางแยกไปเราค่อยเบี่ยงขวาเพราะเลนซ้ายเห็นไหมคะมันมีอะไรไม่รู้มาปักมาอะไรไว้นะ เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนเลน เพราะมันอยู่กลางแยกอยู่เมื่อกี้นี้อ่ะเบี่ยงออกไปดูซิขวาว่างไหมขวาว่าง เออไม่ต้องเยอะค่ะนี่ไปไหนไม่ต้องเยอะ เอาแค่ว่าไหนไหมเลนซ้ายนะมันมีกรวยมีอะไรตั้งน่ะนะเขาตั้งปักไว้ไม่ให้เราไปเราก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนเลนมาเออไม่ต้องไปชิดขวาไปตรงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าเลนซ้ายเหมือนเดิม มา นี่ดูซ้ายนะคะเวลาเปลี่ยนเลนเขามองซ้ายว่าซ้ายว่างไหมมองกระจกซ้ายซิซ้ายว่างไหม ว่างเปลี่ยนเลนมา ทุกครั้งที่เปลี่ยนเลนเปิดสัญญาณไฟเองด้วยนะไม่ต้องรอให้ครูบอกนะคะสัญญาณไฟคนขับต้องเปิดเองเบียร์กับขี่ก็มีแล้วเนี่ย <laughs> อย่าพูดสิครูเจ็บใจ <laughs> อย่าพูดสิครูหนูเจ็บหัวใจ
หนู หนูไม่เน้นใบขับขี่ครู
เอาชะลอ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเอาชะลออืม ชะลอไว้นะคะครูดูก่อนว่ามันจะไปได้อีกไหมเดี๋ยวไปตันทางอีกอ่ะ อ่ะเลี้ยวซ้ายมาขวาว่างนะคะค่อยๆเลี้ยวโค้งมาดูทางด้วยค่ะ อ่าเลี้ยวซ้าย ซ้ายมามองไกลใกล้ๆมองไม่เห็นก็มองไปไกลจะได้เห็นทางนะคะอ่ะเลี้ยวมาอีก พออย่าปล่อยคลัตช์เยอะค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายปล่อยคลัตช์เยอะมันจะคืนไม่ทันนะคะอ้าวคืนคืนแล้วคืนประคองไว้ค่ะคืนแล้วคืนคืนคืนเชื่อครู ไม่เชื่อครูเนี่ยไม่ชนหรอกค่ะสิบล้อนู้นลงข้างทางแทนค่ะ คืนให้ตรงเลนเราเท่านั้นเออให้อยู่ในเลนเรา อ่ะ แต่แต่คันเร่งได้นะคะทางตรงก็หัดใช้คันเร่งเออจะได้รู้ไปเหยียบคลัตช์เอาไว้ปล่อยให้แล้วมันวิ่งไปเองเราก็จะไม่รู้นะคะว่าเออตรงไหนควรช้าตรงไหนควรเร็วนู่นสรุปไปไปตอนเลี้ยวนะ เลี้ยวเร็ว แต่ขับทางตรงช้าไม่ใช่นะคะขับทางตรงมันวิ่งไปได้เรื่อยๆค่ะเออแล้วก็หัดใช้คันเร่งตอนนี้เผื่อบางครั้งเราต้องใช้เราจะได้ใช้เป็น ก่อนถึงนั้นก็เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอ เออเราทางมันตันก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะกลับรถ อืมหัดกลับรถไปตัวแล้วก็ฝึกวนอยู่ในนี้นะคะไปเรื่อยๆ ข้างหน้ามีรถจอดขวาเราเปิดสัญญาณไฟขวา เออนิดเดียวค่ะมองข้างหน้าค่ะเบี่ยงออกค่ะ เบี่ยงอ่าพอหน้ารถออกแล้วเลิกมองกระจกได้แล้วอุ้ยมองข้างหน้าค่ะเออจะได้รู้ไงว่าเบี่ยงมาเยอะไหมตรงไหมป้าปรับซ้ายให้ตรงรถลงข้างทางเออ อ่าต้องขวาไม่มีรถมาเลยนะคุณจะบอกมันไม่มีรถเลยก็ไปไปนั่งคอยมองว่าเดี๋ยวรถมานะคะมองแล้วมันมันมองไปงั้นแหละไม่เห็นอะไรหรอก มองเป็นความเคยชินเฉยๆ มันจะขับรถไม่ตรงทางนะคะ
ตันกับครูนี่มันที่จอดรถค่ะ
เออก็กลับรถค่ะ <laughs> ก็ครูบอกแล้วถ้าขับมาแล้วมันตันก็กลับค่ะ หาที่กลับรถเนี่ยวิ่งเข้าไปสุด แล้วก็หาที่กลับรถชะลอ อย่าลืมชะลอค่ะ เออ เนินเนินมุตำพองหาที่กลับรถไหนได้ลืมเบรกเนินตกใจ เอาขับให้ตรงทางไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับรถ จ้า เนี่ยเรากลับรถตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่เนี่ยเลยแยกไปใช่ไหม ไม่ต้องเปิดสัญญาณไฟเลยแยก
เลยแยก
ฟังครูขับให้ตรงสิ
เลยแยก
เฮ้ย มีหน้าที่ขับรถให้ตรงทาง เออ เลยแยก เอาชะลอ ดูซิมองข้างหลังซิมีรถมาไหมนี่
ไม่มีค่ะ
ชะลอมีรถใหญ่มา อ๋อ ไม่มีรถกระจอด อ่ะ ใส่เกียร์ถอย กลับรถ นี่ มันจะถอยหลังกลับรถตรงนี้เนี่ย เออ นี่
คนนั้นคนนั้นน้อยกว่า
กลับรถ เออ บอกให้ใส่เกียร์ถอย ไม่ เนี่ยสอนคน สอนคน สอนคนมีพื้นฐานแล้วนะคะ ไปหัดเองมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มองกระจกซ้าย ครูสอน เราจะถอยเลี้ยวซ้าย เออ มา เลี้ยวหมุน เออ เขาจะมาได้ไงล่ะเขาจะไป เขาไม่มาทางนี้แล้วมันตัน ถอยมา นี่ มองกระจกข้างเราเลี้ยวซ้ายมานะคะ มองแต่กระจกข้างอย่างเดียวมา เลี้ยวมาเลย อยากให้เลี้ยวเยอะก็หมุนเยอะ เออจับไว้ค่ะ
สุดแล้วค่ะ
มองกระจกขวาบ้างค่ะ มองซ้ายมองขวา ข้างหน้าไม่มอง ถอยหลังน่ะ อืม มาถอย มันโล่งมันกว้างก็ถอยมาให้มันเสร็จ เออ เอารถตรงนะคะ ถอยมาให้มันตรง ถอยมาให้ตรง ครูมีสอนทุกคนเลยนะคะ วิธีกลับรถอย่างเงี้ย ถอยมาอีก ถอยอีก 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 อ่า พอ เหยียบเข้าสู่ตะเบรก คืนล้อ คืน คืน อ่ะ เสร็จแล้วใส่เกียร์ เกียร์สอง อืม แล้วหมุนขวาเพิ่มไปค่ะ นี่ ถ้าเราไม่หมุนขวา มันจะไปทางนี้ค่ะ ขวาเยอะๆ อ่า คิดก่อน
เยอะไหมคะ
คุณกุหลาบ
ค่ะ
จับไว้ ครูถามว่าถ้าเราไม่หมุนพวงมาลัยไว้ก่อน เวลาออกตัวมันไปไหน มันก็ไปข้างหน้าก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจะเลี้ยวขวาเลย ต้องหมุนเยอะไหม ดู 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 ดูจากลักษณะรถเนี่ย หมุนนิดเดียวมันไปไหม ไม่ไป
ไม่ฟัง
เอาก็เลี้ยวขวาไปเยอะๆค่ะเออ
อันนี้
ไป เลี้ยวไว้ก่อน มา แล้วมอง ปล่อยคลัตช์แล้วก็มองทางว่าเราต้องหมุนเพิ่มไหม ปล่อยเบรก ปล่อยคลัตช์มา รถจะมาแล้วค่ะ เออ นานคิดนานเกิน เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยว อู้มันจะชนค่ะ เออ ขึ้น ให้ไว ให้ไว มือไวๆ เหยียบคลัตช์สิ นี่ ไม่ทันสอยมือใหญ่เลย แต่คลัตช์ไม่เหยียบ หัดเหยียบคลัตช์ตรงไหนเลี้ยวไม่ทันคืนไม่ทันก็เหยียบคลัตช์ค่ะ อืม เราหมุนไว้ก่อน เวลาอยู่ที่แคบๆอ่ะ แล้วเราอยากให้มันเลี้ยวเยอะหมุนไว้ก่อน ไม่พอ เออ เดี๋ยวหมุนเพิ่ม ไม่ใช่ว่าเราหมุนไว้เยอะแล้ว เราเห็นอยู่ว่ามันไม่ตรงทาง เราก็เฉย เราคิดว่ามันจะพ้นอ่ะ อย่าไปคิดว่ามันจะพ้น เห็นว่าจะเบียดจะชน ก็คือจะเบียดจะชน เลนซ้ายตรงไป อืม อืมไปค่ะรถเขาจะมาหน่อยไหนคันขาวมันจะมาอีกคันนี้จอดเออเราก็ไปซะเราถึงก่อน ไป เราเราขับรถต้องมีไหวพริบด้วยนะคะ อ๋อมันจะมันจะไปกันไม่ได้นะครูจะทันไหมโอ้ยรถเขาอยู่ห่างกับเราไหมเราก็ต้องดูนะคะเราถึงก่อนเราก็ไปก่อนค่ะเดี๋ยวคันอื่นเขาจะได้ไปได้ ขับรถต้องมีสติมากๆถ้ามัวแต่กลัวคิดอะไรไม่ออก เอาตามที่เห็นอย่างหนึ่งคุณกุหลาบเพราะขับมอไซค์เป็น <laughs> เนี่ยขับมอไซค์เป็น <laughs> ลืมไปแล้วค่ะครูว่าหนูขับรถเป็น <laughs> รถยนต์กับรถมอไซค์ก็เหมือนกันนี่แหละแล้วก็คิดเอา เอาทักษะการขับมอไซค์มาใช้ร่วมกันด้วยก็ได้อ่ะเหยียบคลัตช์สุดตาเบรกชะลอเบาๆจ้าตรงไหนเบรกมากเบรกน้อยก็แล้วแต่สถานการณ์ จ้าขับมาเร็วก็เบรกเยอะหน่อยขับมาช้าก็ไม่ต้องเบรก เออไป ก่อนเลี้ยวขวาก็มองข้างหน้านะคะว่าข้างหน้ามีรถมาไหมกับมองข้างหลังมีใครแซงไหมไม่มีหรอกทางแยกนะคะอย่ามันก็แต่มันก็จะมีแหละ ถ้าจะเลี้ยวขวาชิดขวาไว้นะคะอย่าข้ามไปเลนขวานะคะแต่ชิดขวาไว้เออตรงตรงอย่าเพิ่งข้ามตอนนี้ค่ะ อ่ะข้างหน้าขวาว่างไหมข้างหน้าทางขวาว่างอ่ะไปไปจ้าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาถ้าครูบอกให้ไปต้องปล่อยคลัตช์นะคะเอออย่าไปเหยียบคลัตช์ไว้ค่ะ เลี้ยวไปเลนซ้ายนะคะไม่ใช่เลนขวาเลนซ้ายค่ะหมุนเลี้ยวไปไหน ว้าอย่าทำแบบนี้ขึ้น มันต้องโค้งมาเลี้ยวมาเลนขวา อ่ะม้วนไปเรื่อยเลยอ่ะนี่ม้วน เลื่อยไปทั่วเลยเนี่ยหัดเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยวให้ตรงทาง เลี้ยวให้ตรงทางเลี้ยวให้เป็นถึงทางแยกไม่โผล่ที่ไหนอะไรยังไงออกถนนใหญ่มันถึงจะไม่ไปสเปะสปายเขาชนเพราะถนนใหญ่มีรถตลอดเวลารถวิ่งไวด้วยไปตรง เลี้ยวเยอะเกินไปกินเลนขวาไหมเมื่อกี้เนี่ยทีแรกน่ะเลี้ยวเหมือนจะไปเลนขวาเลย ว้า เอาชิดซ้ายคนหน่อยเลี้ยวชิดซ้ายเปิดสัญญาณไฟซ้ายด้วยเราจะเลี้ยวซ้ายเออ นี่แล้วก็มองกระจกซ้ายว่าซ้ายว่างไหมเลนซ้ายว่างนะคะเข้าเลนซ้ายนิดนึง พอรถทางตรงเขาจะได้ไปขวาเออคืนตรงด้วยค่ะชะลอ ชะลอไว้นะคะ อืม เอาขับให้อยู่ในเลนนะคะคนอื่นจะได้ไปด้วยได้ ขวาเขาจะได้ไปด้วยเอออ่ะมองข้างหน้านี่ไม่มีไม่มีรถทางขวาแล้วเลี้ยวดูอะไรดูทางฝั่งโน้นทางเดียวอ่ะทางอยู่ที่ไหนมองทางด้วยค่อยๆค่อยๆมันจะปีนฟุตบาทค่ะอ้าวเลี้ยวมาเลี้ยว รู้ไหม พอพอคืนเลี้ยวเหมือนจะไม่คืนยังไงก็ไม่รู้ดูดิอ่ะ ว้า เลี้ยวเหมือนตั้งใจเลี้ยวอย่างเดียวไม่รู้คืนไม่รู้ยังไม่คิด เหมือนไม่เหมือนเลี้ยวไม่คิดคืนอ่ะหรือจะเลี้ยวอย่างเดียวเลยเออคิดด้วยนะ ว่าเลี้ยวไปแล้วมันจะคืนทันไหมเนี่ยเลี้ยวเยอะขนาดนั้น รู้รู้อยู่ว่าตัวเองเลี้ยวไม่ค่อยตรงทาง มัน ขับรถมองทางด้วยฟุตบงฟุตบาทขอบทางมันอยู่ที่ไหนอย่ามัวแต่มองรถคนอื่น มองแต่รถคนอื่นลืมมองทางค่ะครูไหนๆได้ขับไปเสยฟุตบาท เออมองทงมองทางไว้ด้วยว่าเออซอยปากซอยมันอยู่ที่ไหนขอบฟุตบาทอยู่ตรงไหน ถนนเบลเลอร์เบล่า กว้างอะเนี่ยถนนเส้นนี้มีหลายทางใหญ่มากนี่
ต้องขับไวเหมือนกันนะครู
ไม่ไหว <laughs> เราขับช้า <laughs> ชิดซ้ายอยู่ในเลน เราขับช้าเลยก็เหมือนว่าคนอื่นเขาขับไว เออ เราขับโอ้ถนนมีตั้งหลายเลนเนี่ยครูพามาเนี่ยไม่อันตรายให้ขับแบบนี้คือมันไม่อันตรายแต่ขับรถดีๆไม่ใช่เลี้ยวแล้วเลื้อยไปทั่วแบบเมื่อกี้นี้ เมื่อไหร่เลี้ยวตรงนั่นแหละค่ะออกถนนใหญ่ได้ อืม ไปตรงไปปล่อยคลัตช์ขึ้นมาขับให้ตรงๆ เอออยู่ในเลนตัวเองไว้ ถนนมีตั้งหลายเลนกลัวอะไร อันนี้ก็วันแรกนะคะวันแรก ก็หัดเลี้ยวค่ะฝึกทักษะการขับพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ หัดเลี้ยวหัดเอาทางตรงเห็นไหมคะว่าง่าย พอถึงที่เลี้ยวปุ๊บเอาแล้วไม่รู้จะเลี้ยวยังไงเลยรถมารถจะมาก็มาดูทางลืมดูทางอีกไม่รู้ไปโผล่ที่ไหนขับรถไม่ตรงทางปกติ ปกติเลยเนี่ยเวลาที่เราขับรถนะคะ ให้เรามองทางเป็นหลัก พื้นถนนพื้นทางนะคะว่าเราควรอยู่เลนไหนแล้วก็มองรถคนอื่นว่ารถคนอื่นมาไหมที่หลังนะเอาเลนเอาเน้นนะเน้นรถเรากับทางนะคะเป็นหลักเลยค่ะ อย่าเอารถคนอื่นเป็นหลัก แต่มือใหม่ทุกคนเหมือนกันหมดเลยเอารถคนอื่นเป็นหลัก รถคนอื่นจะมาไม่มองกระจกข้างตลอดเวลาเลยถึงทางแยกว่างแล้วก็ยังไม่กล้าไปกลัวรถมาแต่พอมีรถมาจริงๆกลับไป คิดว่าทันอืมทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย อืม ในนี้ก็จะมีโค้งมีเลี้ยวนะคะมีมีสี่แยกสามแยกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเราก็จะฝึกกันนะคะอันนี้วันแรก มีพื้นฐานไม่ไม่รู้มีพื้นฐานเรานิดหน่อยนะคะเพราะไปหัดเอง แต่มันไม่ถึงขั้นเป็นนะคะเพราะอย่างที่ครูเห็นอ่ะมันรถวิ่งได้อย่างเดียวแต่ควบคุมรถไม่ได้ยังควบคุมรถไม่ได้ เลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวไม่ตรงทาง ครูก็จะสอนตรงนี้นะคะ ตรงที่เรายังไม่ได้ตรงไหนเดี๋ยวถ้าเกิดมันคล่องแล้วอะไรแล้วเนี่ย ครูดูว่าครูควบคุมคุณกุหลาบได้ครูก็จะพาออกถนนใหญ่ สามวันนะคะหนึ่งเคสคือสามวัน มีแบบขี่แล้วหรือไม่มีก็ช่างค่ะถ้ามีแบบขี่แล้วยังต้องเรียนกับครูเพ็ญเนี่ยครูถือว่ายังไม่เป็นนะคะ แล้วถ้ายังไม่เป็นก็ควรเรียนสามวันค่ะวันเดียวไม่เป็นค่ะ เพราะถ้าเป็นนะคุณไปได้แล้วไม่ต้องรอให้ครูเพ็ญไปหรอก แล้วอย่างที่ครูบอกอย่าคิดว่าโอ้ยเนี่ยมีแบบขี่แล้วค่ะครูมาพาออกถนนใหญ่หน่อยโอ้โห พื้นฐานได้หรือยังถ้าพื้นฐานได้ครูว่าไม่ต้องจ้างครูไปก็ออกถนนใหญ่เป็นแต่ถ้ายังออกถนนใหญ่ไม่เป็นนี่แปลว่าพื้นฐานยังไม่ได้ครูต้องไปสอนพื้นฐานการขับนะคะ อย่าสั่งครูให้ครูไปพาออกถนนใหญ่นะคะเพราะครูไม่ทำ สั่งครูไม่ได้นะคะ ขับให้ครูดูก่อนว่าเลี้ยวเป็นอะไรเป็น แล้วครูจะพาออกได้ ถ้าสมมติคุณทำได้จริงนะ สมมติคุณบอกว่าคุณเลี้ยวเป็นเลี้ยวเป็นอะไรเป็นแต่แค่ออกถนนใหญ่ไม่เก่งยังไม่ได้ยังไม่กล้าออก แล้วจะให้ครูพาออกเนี่ยแปลว่าครูให้ทำอะไรต้องทำให้ครูได้นะคะแล้วครูถึงจะพาไปไอ้ถนนใหญ่เนี่ยจะเรียนวันสองวันก็ได้ค่ะได้หมดแต่ทำให้ครูเห็นด้วยว่ามีพื้นฐานแล้วจริงๆพื้นฐานแปลว่าเลี้ยวเป็นนะคะเลี้ยวเป็นเบรกเป็น ไม่ใช่เลี้ยวได้กับเบรกได้